ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีอำลากำลังพลที่เกษียณอายุราชการอย่างสมเกียรติที่ร้านอาหารครัวบุญเลิศถนนสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการได้จัดงานแสดงมุทิตาจิตให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในงานเกษียณอายุราชการทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทุกท่านทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดชีวิตการรับราชการและเพื่อเป็นประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการทุกคนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการและบรรลุความสำเร็จด้วยดีเสมอมาอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติโดยมีพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีพร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการโดยมีพันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดาผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานโดยมีพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเฮียเอี้ยวสุดใจจิรยาภากรประธานที่ปรึกษากตตรจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนคณะกรรมการที่ปรึกษากตตรจังหวัดสมุทรปราการรองผู้บังคับบัญชาหัวหน้าหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการและครอบครัวผู้เกษียณอายุราชการเข้าร่วมงานสำหรับในปีนี้มีข้าราชการตำรวจครบเกษียณอายุราชการรวมทั้งสิ้นจำนวน44นายและเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่21จำนวน12นายโดยในวันนี้มีข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการจำนวน53นายโดยบรรยากาศภายในงานเริ่มจากการชมวิดิทัศน์ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการจากนั้นวงปีสกอตนำแถวผู้เกษียณอายุราชการพร้อมคู่สมรสเดินลอดซุ้มกระบี่เพื่อขึ้นรับโล่ประกาศเกียรติคุณจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอาทิเช่นข้าราชการตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการสภ.สำโรงเหนือสภ.สำโรงใต้สภ.บางพลีสภ.บางแก้วสภ.พระสมุทรเจดีย์และสภ.บางปูโดยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้กล่าวแสดงความยินดีและอวยพรแก่ผู้เกษียณอายุราชการและพันตำรวจโทประมวลทองภูรองผกก.สอบสวนสภ.บางพลีเป็นตัวแทนผู้เกษียณอายุราชการกล่าวขอบคุณ
ผ่านประสบการณ์มาที่อยากจะทำเพื่อครอบครัวขอให้อาจจะได้ไปพบผมบ้างแล้วที่ได้พูดฝากไปแล้ว3 ข้อ ก็ถือว่า โชคดี ก็คงจะได้มีโอกาส หรือไม่มีโอกาสยอมเสียสละแรงกายแรงใจทุกอย่างให้ตัวเองได้เป็นข้าราชการให้ได้
ตำรวจทุกคน ที่มาร่วมงานวันนี้และไม่ได้มา ไม่ว่าวันนี้หรือวันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายกรุณาสละเวลามาการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน